สวัสดีครับพี่น้อง กำลังเดินทางกลับ บ้านครับ มื้อวันที่ 21นะครับ วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง ตอนประมาณบ่าย 4 โมงแล้วครับ ตอนนี้ ฝนตกลิ่นๆเงี้ยๆตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้บ้านหนองขอนครับพี่น้อง ทางสิไปยโสเนาะ <coughs> มาแต่เมืองครับพี่น้อง มาเฮ็ดธุระเนาะ แล้วก็ กำลังสิกลับบ้านครับ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ พายุเข้าเนาะ ตั้งแต่วานนี่แหละครับ เมื่อคืนก็ตก ห่วย โดนเติบเลยครับพี่น้อง 2-3 ชั่วโมง แล้วก็รินอยู่เบิดคืนนะครับ เช้ามาก็แดดออกจักหน่อยนะครับ แล้วก็ครึ้ม ตลอดเบิดมื้อเลยครับ ผมเข้าเมืองตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้บรรยากาศอึมครึมแฮงครับพี่น้อง ช่วงฤดูฝนเนาะ ฤดูพายุเข้าพี่น้อง ตอนนี้ ข้าวกำลังมานนะครับ ข้าวกำลัง ตั้งท้องนะครับ บ้านภาษาอีสานเอิ้นข้าวมานครับพี่น้อง ข้าวกำลังตั้งท้อง จักหน่อยก็สิออกฮวงนะครับ เดือนหน้าเดือน 10 เนาะ เดือนหน้าก็สิเริ่มออกฮวงนะครับ ข้าวนาปีก็สิเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกานะครับ ประมาณต้นเดือนจนฮอดปลายเดือนนะครับ แต่ว่าข้าว ทางลาวเพิ่นสิเป็นข้าวดอนะครับ ก็สิเก็บเกี่ยวอาทิตย์เดือนหน้านี่เด้พี่น้อง เดือน 10 นี่ เดือน 10 กลางๆเดือนเนาะ เขาเจ้าก็สิเกี่ยวก่อนนะครับ เพราะข้าวดอสิออกก่อนเนาะ ข้าวมวลเบานะครับ ป๊าด ทางบ้านผมคือคักแท้พี่น้อง ป๊าดโถ มืด มืดเลยครับ ในกล้องนี่แจ้งเลยครับ แต่ว่าแนมตาปกตินี่มืดแฮงครับพี่น้อง ข้างทาง สองข้างทางใกล้สิฮอดบ้านผมนี่ก็สิเป็นบ้านทาวารีเนาะ อันแต่ว่านี่ยังอยู่เขตบ้านดอนซีอยู่ครับ เขตศูนย์หน้าศูนย์วิจัยข้าว เขาเจ้าก็สิขาย บักพร้าวเผาครับพี่น้อง วุ้นบักพร้าว เจ้าก็สิขายข้างทางไปจนฮอดบ้านผมพู้นล่ะครับพี่น้อง เป็นของขึ้นชื่อนะครับ บักพร้าวเผาวุ้นบักพร้าวนะครับ มีช่วงปีกายอะครับ เขาเจ้าเอาซาลาเปาพิบูลมาขายนำนะครับ ซาลาเปาเมืองพิบูลเอามาขายทางพี้นะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เรือนครับ เดี๋ยวว่าเราสิเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้ ของโปรดใคร สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไร
คืออะไร
น้องชื่ออะไร นี่ไอ้ปลาลุงเบิงไข่ ซื้อไข่มาให้ไว้จะตุ๋นพะโล้ให้เพิ่นครับพี่น้อง มักไข่ ผู้ใดมักไข่ยกมือขึ้น นั่น ผู้ใดมักไข่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นแหม <laughs> บายบายป่าลุงเบิง บายบาย จ้า
ค่ะ
อย่า อุ๊ย อย่าตบอีกที่แบบไข่สิแตก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หักลุงวะ หักลุงก่อน <laughs> หมาหน่อยเอ้ย กินผัดบะอือนะ แล้วสิกินข้าวเองบ่มื้อเนี่ย
โอ้ยมันดูดีกว่า
เอ้ยเอ้ย มันสิแตก มันสิแตก ซื้อไข่มาพี่น้อง มันสิแตก ไข่เบอร์ 3
30
มันผลิต นี่พี่น้อง มันมีบอกมื้อผลิตเนาะ ไข่คันเราซื้อในห้าง มันบอกว่าผลิตวันที่ 19 เบิดอายุวันที่ 3 เดือน 10 นะครับ ก็คือมื้อนี้ 21 เนาะ ก็ 3 มื้อละ กะสิไข่กะสิต้มบ่ติดเปลือกเด้พี่น้อง นี่มันมี
เออใครน้ำลายมันหนอกมันจังอืม
นำร้านบ้านนอกเราบ่รู้ว่าเขาเจ้าไปรับมามื้อใดแล้วมันค้างอยู่มื้อใด บางเที่ยมันก็บ่สดนะครับ บางเที่ยเขาเจ้าก็ไปรับไข่ใหม่มา เราก็เอามาต้ม เราก็บ่รู้เนาะ พี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปผัดบักอือนะ จุ๊บจุ๊บลุงกัน จุ๊บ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  <laughs> เมลอนมั้ง เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย อย่าเฮ็ดแฮงมันสิแตก บายบายป่าลุงก่อน <laughs> จุ๊บด้วย บ๊ายบายแล้วก็จุ๊บจุ๊บ เฮ็ดแม่ ไปไปเพิ่งสิไปเฮ็ดแนวกิน
ไข่ขอไข่ในเล้า
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
ไข่
ไข่ อย่าไปเฮ็ดนั่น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 
กล้วย
เอียงนี่
กล้วย เออกล้วย
กล้วย
กล้วยเออกล้วย
กล้วยเพิ่นได้หรอแม่
กล้วยพ่อออด
กล้วยหอมพี่น้องหอมทอง
เห็นบ่ เห็นบ่
กินบ่ เหือ
บ่กินมันจะกินผลไม้
บ่กินของหวานบ่กินผลไม้
กินถามกูน่ะแล้วพี่ยัง
กินแต่แนวนัวๆ
กินแต่แนวนัวๆขนมก็บ่กินขนมหวาน
ขนมหวานก็บ่กินได้พี่น้อง อย่าเฮ็ด
ขั้นเล่นซื่อๆไม่ขั้นเล่น
เอาบ่กินก็บ่กินบ่กินบ่กินก็บ่กิน
ยาย
บ๊ายบายกัน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องเทื่อนึงเนาะ สำหรับ มื้อนี้นะครับ เมื่อวานเฮ็ดอัน ฝานบะอื้อไว้นะครับฝานบะอื้อไว้ บ่ได้ไอ้นี่เนาะพี่น้องบ่ได้ผัดนะครับ สิมาผัดมื้อนี้นะครับ ผัดให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยกินมันกินง่ายนะครับพี่น้องผัดบะอื้อ <coughs> ผัดกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆมันแซ่บเด้ครับ ผัดบะอื้อใส่ไข่นะครับ แล้วก็สิตุ๋น ไข่พะโล้นะครับ ไว้ให้น้องไอเนาะเมื่อวานเขาก็ตุ๋นหางหมูไว้แล้วนะครับ เขาก็สิมาตุ๋นไข่ไว้นะครับแยกต่างหากนะครับ ตุ๋นไข่ให้มันหับ ผิวมัน แล้วก็ มันจังสิเอาใส่ตุ๋นขาหมูเมื่อวานเนาะพี่น้อง ไข่เขาตุ๋น สิตุ๋นนะครับตอนนี้กำลังต้มไข่อยู่ ให้มันเปลือกไอ้ไข่ขาวให้มันแข็งๆนะพี่น้อง น้องไอ้มันมากินไข่ขาว แข็งๆนะพี่น้องไข่ขาวที่ตุ๋นพะโล้นะ แบบ เด็กน้อยมันกินดีก็อยากให้เฮ็ดก็อยากเฮ็ดให้มันกินข้าวดีเนาะพี่น้อง ไข่นี่เป็นเมนูที่ มีโปรตีนแล้วก็เด็กน้อยกินมักกินนะครับ ก็เลยสิเน้นเมนูไข่เป็นพิเศษเมื่อคืนก็ ไข่เจียวใส่อัน ใส่อิหยังก็ล่ะอีแม่เฮ็ดไข่เจียวใส่ ไอ้ ซีอิ๊วขาวครับซื่อๆเนาะ แล้วก็ให้กินกับข้าวเจ้าก็ตักกินเองจนเบิดครับ เมนูเพิ่นมักก็สิกินเองนะครับ ของหวานผลไม้นี่บ่เอาเข้าปาก ของหวาน ปีโป้ขนาดปีโป้แนวเด็กน้อยมักยังบ่กินพี่น้อง มักแต่แบบว่า แบบของที่มันแบบ นัวๆจั่งซั้นเนาะจืดๆไปเลย บ่มักของหวานครับน้องอัยนี่แต่ว่าไข่พะโล้นี่ สิกินแต่ไข่กับน้ำพะโล้นี่จักหน่อยนะครับแบบว่าเฮ็ดพอเป็นน้ำซอสน่ะ แบบว่า ก็ จะกินบ่ได้ต่อกันเนาะแต่แบบเอาไข่มา กินไข่ขาวน่ะกินดีครับกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่มักคักครับ ข้าวเจ้านี่บ่ปานใดนะครับโดนๆกินได้ น้องอัยนะ แต่ว่ากินดีอยู่สองมื้ออีกสามมื้อบ่กินจั่งซี้นะกินเล่นๆจั่งซั้น เด็กน้อยมันก็เป็นจั่งซี้แหล้วพี่น้องมาตอนนี้ผมต้ม ไข่ไว้นะครับเดี๋ยวสิเอาน็อกน้ำเย็นไว้ก่อนครับ พี่น้องผมต้มไข่ไว้เนาะต้มไว้ โดนเติบแล้วล่ะ เพราะว่าสิเอา อันนี้ บักอื้อที่ฝานไว้เมื่อวานเนาะที่ หั่นไว้เป็นตอนนะครับแล้วก็สิเอามาผัดใส่ไข่นะครับ ก่อนสิผัดบักอื้อมาต้มไข่ไว้แล้วก็ สิเอาน็อกน้ำเย็นไว้สปอกนะครับผัดบักอื้อแล้วว่าจั่งสิเฮ็ด อันนี้เนาะพี่น้อง จั่งสิตุ๋นไข่ไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ตอนไอ้นี่พี่น้อง ตอน อิหยังก่อนล่ะ ตอนผัดบักอื้อเนาะ มันก็สิเอาไข่น็อกน้ำเย็นไว้ก่อนครับพี่น้อง ไข่นี่ งวดนี้รับรองน่าบ่ติดนะครับ เพราะว่าไข่มัน3 มื้อแล้วเนาะ บ่ติดเปลือกแน่นอนครับ เพราะว่ามันบ่แม่นไข่ใหม่เนาะ ถ้าไข่มื้อหนึ่งสองมื้อจั่งซี้ น่าจะติดอยู่ครับ ผมสิเอาแช่น้ำเย็นไว้นะครับ จักคราวโดนเติบพู้นล่ะ เฮ็ดแนวกินแล้วพู้นล่ะจั่งสิปอกนะครับ เอาน็อกน้ำเย็นไว้เนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนผัดบักอื้อครับ ตั้งกระทะกันครับ ใส่น้ำมันครับ เราสิผัดบักอื้อก่อนเนาะจั่งสิเอาไข่ใส่พี่น้อง น้ำ ไฟแรงแรงครับ พอกระเทียมสิไหม้ก่อนนั่นล่ะ ใส่บักอื้อครับ มันสิสุกไวอยู่ดอกพี่น้อง ตอนมันบาน เดี๋ยว สับไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวเราสิใส่ปรุงรสนะครับ ผมเอาน้ำใส่เด้อพี่น้องครับ แล้วก็ใส่ซอสหอยครับ แล้วก็ใส่ชูรสจักหน่อยครับ เดี๋ยวเราจั่งสิใส่ไข่พี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ พอให้มันมีหวานมาเนาะ เพราะว่าบักอึมันก็หวานอยู่แล้วเด้อพี่น้อง บักอึมันหวานมันเนาะ ชิมรสเบิ่ง โอเคครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยเพิ่มความหอม พอแล้ว เดี๋ยวปะไว้จักคราวให้บักอึมันสุกครับ เราจั่งสิใส่ไข่เนาะ เอาล่ะพี่น้อง บักอึใกล้สุกแล้วเนาะ เราสิเอาไข่ลงทางกลางนะครับ ไข่ลงสามฟองครับ ให้มันเคลือบตอนบักอึเลยเนาะครับ อย่าเพิ่งไปคนมันเด้อพี่น้อง ให้มันเซ็ตก่อน ให้ไข่ขาวมันเซ็ตโตขึ้นก่อนครับ พี่น้อง ไข่ขาวมันเริ่มเซ็ตโตแล้วเนาะ ตีไข่แดงออกนะครับ เอาบักอึเข้าไปถมมันทางกลางครับ เราสิพลิกนะครับทีนี้ เราสิบ่คนให้มันแตก เดี๋ยวตอนอึสิแตกครับ ค่อยๆกลับเอาเด้อครับพี่น้องห้ามแบบว่าห้ามคนโอลั่วโอลั่วจั่งซี้นะครับ พลิกกลับเอาครับคือผมเฮ็ดบางหั้น มันจั่งสิบ่มุ่นคักนะครับ ถามว่ามุ่นบ่มุ่นครับ แต่ว่ามันก็สิบ่มุ่น คักนะครับ แค่นี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ปล่อยมันสุกในกระทะอีกเนาะ แค่นี้มันก็เคลือบแล้วครับ โอเคพี่น้องแล้วแล้ว เมนูผัดบักอึง่ายๆครับ ผัดฟักทองใส่ไข่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งปอกไข่มันสิติดบ่พี่น้อง บ่ติดครับ ไปถืกหยังล่ะนี่ บ่ติดครับบ่ติด มันบ่ติดแต่หน่วยแรกบ่ บ่ติดเปลือกอยู่ครับไข่3มื้อแล้วเนาะ บ่ติดครับ สิผัดน้ำตาลเด้อพี่น้อง ผัดน้ำตาล สิผัดให้มันเป็นคาราเมลครับ ผมสิใส่ผง พะโล้นะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ผู้ใดบ่มักก็อย่างที่ผมบอกครับ ตุ๋นน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลผัดน้ำตาลให้มันเป็นสีคาราเมลครับ คือผมเฮ็ดเมื่อวานผมก็บ่ได้ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ผงพะโล้ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ให้มันมีกลิ่นพี่น้อง น้ำเปล่าลงครับ นี่พี่น้อง สียังก็สีได้ตามต้องการเนาะ เดี๋ยวให้มันละลายกันครับ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง นี่ไข่เขาปอกเขาเกลือกกับซีอิ๊วไว้เนาะ เขาสิเอามาผัดกับน้ำนี่ครับ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตุ๋นให้ไข่น้ำตาลมันหัดผิวไข่นะครับ ตุ๋นไปแบบเรื่อยๆเลยครับจนน้ำแห้งพุ่นละครับ ฝนตก
ก็แล้ว
น้องไอสิเอาหยังวะฝนตกพี่น้อง นี่ ยังนี่ ยังนี่
โอ้
<laughs> เพิ่นมักลาบูบูได้นี่ ยังนี่
โอ้
เกียกะใส่ลาบูบู
เอาไปซื้อก่อนเอาไปซื้อก่อนนะ
เบิ้ง ลงสิเปิดให้เบิ้ง อันละ59 บาทพี่น้อง สั่งมาแต่จีนเนาะมันโดนแห้ง
โดน
เออ สั่งเป็นอาทิตย์น่ะพี่น้องมันมาแตะไก่เนาะ
เนี่ย
แนวหอย
กระเป๋า หอยแนวหอย
นี่ หูมันคือตันล่ะ เอาจังจ่อหูไหม ซื้อมาสองสีพี่น้อง
มันใส่เสียตัว
อันละ59 บาทเนี่ยใส่เงินเด็กหน่อยเนาะ ต้องใส่เสียกพี่น้องหูมันตันเขาต้องไปเจาะหูก่อน นี่แนวหอยแนวมีดมาเหมือนกันน่ะ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
คบ คบต่อกันก็ได้ตัว บางๆนี่
บ่บางนี่มันเป็นอย่าง
เห็นอยู่บ่
อ๋อไม่เป็นไร สวยสวย ลาบูบูสวยสวย นี่มากปะ <laughs> มากกี่วะ
จุกมันยัง
<laughs> งามปะ เอาไปงาเบิ่งเด้อเอาไปปูมันเด้อ
ไปปูบ้าง
ไปปิด
จ้าก่อน
จ้าหรือบ่จ้าลุงหรือบ่
จ้าจ้าก่อนจ้าป้าลูกก็บอก
ปิด ให้มันคว่างไว้หัน
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน
อากินข้าว
โอ้ เก่งเก่ง
คือเก่งแท้วะ นั่งป้อนมันทำไมล่ะแม่
อ้าม
มามาไม่ไหว
ว่า ที่เองที่เองห้าที่เอง
กินเอาเอง
ก้อยคนบอก
บ่ให้คนป้อน
เอาไปก้อนกินนี่ก้อนกินนี่ก้อนเอาก้อนลูก ซดเอานี่ซดเอาจังกินเออจังเอา จูบมันอีกจูบอีก
บ่ฮู้เรื่องหรอกพี่น้องฟ้าฝนตกแฮง ต้องไปเจาะ เจ้ามันมัก
หอมมันหอมมัน ลาบูบูลาบูบู
มัก การ์ตูนมักลาบูบู ลุงบ่มี ปัญญาซื้อตุ๊กตาให้ก็ซื้ออันนี้ละ59 บาท
แม่มันก็
ของแท้มันนั่นพันกว่าบาทพุ่นเนาะ โอ้พี่น้อง6 โมงมืดเป็นมืดเนาะ ผมใส่แฟลชเด้อพี่น้องมันเลยแจ้งนะครับเห็นบ่เพิ่นเปิดไฟ มันอันนี้เบิดแล้วพี่น้อง มาเบิ่งไข่ที่เขา ผัดน้ำตาลไว้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องสีมันก็สีงามนะครับ เขาผัดให้มันผัด ผิวมันผัดน้ำตาลไว้เนาะโอ้ยพี่น้องมันฝนตกแห้งครับ ผม ได้สีตามต้องการแล้วผมก็สิเอาไปตุ๋นใส่นี่ครับ หม้อพะโล้ที่เขาตุ๋นไว้เมื่อวานเนาะ สำหรับผู้ที่บ่มักหมูก็ตุ๋นตะไคร้ก็ได้ครับเอาน้ำใส่อีกเนาะแล้วก็ปรุงรสนะครับให้มัน นัวหวานนะครับ มันสิออกเข้มหวานนะครับพะโล้เนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนซะเด้อพี่น้อง ฝนตกแห้งหลาย บ่ได้ยินหยังครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ